สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นครามสตูดิโอ การทำคลิป Reels เนี่ย นะครับ ผมแนะนำเขาว่าการทำคลิป Reels มันพิเศษอย่างหนึ่งนะ ที่จะให้คนที่แบบว่าเออดึงดูดแล้วก็เอ่ออะไรหลายๆอย่าง ตรงแอป หมายถึงว่าการทำสด สดในที่นี้หมายถึงว่า Facebook เนี่ยมันจะมีแอป หมายถึงว่าไม่ต้องไปตัดต่อนะอย่างคือทำในแอปเลยนะครับ ก็เข้าไปใน Facebook ก็เห็นก็เห็นนะครับ Reels เนี่ยก็เข้าไปกดกล้องตรง Reels ช่องสีชมพูนะครับ ก็ถ่าย ก็บางคนก็ถ่ายแต่งแต่งภาพเองทำเองรูปใส่แอปอะไรหลายๆอย่างข้อความเนี่ย เขาบอกว่าอู้ได้ดีพี่ได้ดีมากคนดูเยอะมาก เขาบอกว่า Reels นะครับ Reels เอ ไอ เขาบอกว่า ชอบอ่าแบบสดๆไม่ปรุงแต่งอะไรประมาณนี้ ผมก็ลองดูก็ได้อยู่นะ อันนี้พูดถึงนะ อันนี้หมายถึงว่าคลิปนะครับ เออนะครับ ใส่ที่ข้อข้อความนั่นไตเติ้ลประมาณนี้ก็ใส่ว่าเออเราทำแนะนำเพื่อนประมาณนี้ลองดูนะ แอปนี้มันได้ผลนะ เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ในการมองเห็นแล้วก็ให้คนอื่นมาดูนะ แล้วก็แฮชแท็ก แฮชแท็กนี่สำคัญนะครับ นะใส่แฮชแท็กว่าการสร้างคลิป Reels การเปิดการมองเห็น การมีส่วนร่วมกับคลิป Reels การเปิดการมองเห็น Facebook การสร้างรายได้ Facebook นะครับ การเพิ่มผู้ติดตามการทำอะไรนี่หลายๆอย่างอย่าลืมนะ การใส่แฮชแท็กเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อย่าลืมนะ เพราะตอนนี้ เอ ไอ เขาก็ต้องตรวจสอบว่าคุณทำอะไรบ้างที่ไหน อย่างไร ประมาณนี้นะครับ นี่คือการทำคลิปวิดีโอคลิป Reels นะมันลองดูในกล้องดูนะแต่ถ้าใครถ่ายวิดีโอแล้วก็โอเคนะครับถ้างั้นแล้วเรา เริ่มพัฒนาขั้นเราไปตั้งแต่ เล็กๆเล็กๆนะครับ จากศูนย์นะครับไปถึง หนึ่งแสนเป็นล้าน ลองดูนะครับคลิปเรา จากโทรศัพท์เล็กๆก็ได้ถ่ายดูนะครับ ภาพไม่ชัดไม่เป็นไร เพราะว่าเราคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเรา ถ้าเราคลิปเราก็ค่อยพัฒนาไปดูคลิปคนอื่น เราก็ต้องกลับมาปรุงแต่ง ปรุงแต่งเสร็จแล้วเราก็เข้ามาปฏิปต่อ ปฏิปต่อเสร็จแล้วมันก็เกิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ เหมือนกับคลิป Reels ที่ รางวัลที่เขาให้โชว์นะครับ รีมิกสิ่งที่รีมิกเพื่อนก็ดีเป็นมีประโยชน์เพราะว่า Facebook ขอชอบมีการส่วนร่วมไหมไปรีมิกเพื่อนเพื่อให้คลิปนี้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็การอะไรละ อะไรหลายๆอย่างนะครับในนั้นเพราะว่ามีลูกเล่นเยอะของคลิป Reels ไง ฉะนั้นแล้วผมขอสรุปนะครับทั้งหมดทั้งมวลมานะครับ หนึ่งนะครับการสร้างเพจก็ดีนะครับใหม่ๆนะครับการทำคลิปวิดีโอดีๆการไลฟ์สดก็ดีนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมานี้ก็คือเพื่อ เพจเราแล้วก็ตัวเราเองที่จะ ขยายแล้วก็เติบโตขึ้นนะครับ ผมหวังว่าใครที่ชมคลิปนี้นะครับ ไม่มีประโยชน์มากก็น้อย เพื่อเพื่อนๆจะไปต่อยอดในการพัฒนาในการเติบโตของเพจของคุณเองและตัวผมเองนะครับ ผมก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่เพียงผมชอบแนะนำอะไรสิ่งหลายๆอย่างมาให้เพื่อนๆมารับชมนะครับ ว่าเออการที่เราได้มาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ โดยที่บางคนเขาไม่รู้หรือรู้แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็เอาเอาไปเสริมแล้วก็เหมือนเอาไปต่อยอดให้เพื่อนๆให้มีความคิดที่สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าใครดูแล้ว ไม่มีประโยชน์มากก็น้อย อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อให้ผมและทีมงานผมเอง แล้วก็ตัวผมเอง ทำคลิปดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆต่อไปในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ